ช่วงข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ พระธรรม สองซามูเอลบทที่ สิบเอ็ด นะครับ บาปที่ซาตานใช้ได้ผลมากทุกคนพลาดได้ถ้าไม่ระวัง ในพระธรรม บทนี้ จะให้ข้อคิดอะไรกับเรา แล้วก็ เราจะประยุกต์ใช้ในชีวิตของเรา ได้อย่างไรเรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านและคิดชีวิตเปลี่ยนและทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับ อ่านคิดใคร่ครวญทำตามชีวิตดีขึ้นทุกๆวันในทุกๆทาง เราจะมาอ่านกันเลยนะครับ เป็นพระธรรมตอนหนึ่งที่เชื่อว่าพี่น้องคริสเตียนเนี่ย คุ้นเคยได้ยินเคยได้ฟังเทศน์ นะครับ แล้วเคยอ่านเนาะเราจะมาอ่านด้วยกันเลยนะครับ เมื่อถึงฤดูใบไม้ผลิคือเวลาที่บรรดากษัตริย์ออกไปรบ ดาวิดทรง ทรงส่งโยอาบพร้อมกับพวกข้าราชการทหารและอิสราเอลทั้งหมดไปทำลายคนอัมโมนและ ล้อมเมืองรับบาไว้ แต่ดาวิดประทับที่เยรูซาเล็ม ต่อมาเวลาเย็นวันหนึ่งเมื่อดาวิดทรงลุกขึ้นจากพระแท่นและเดินอยู่บนดาดฟ้าหลังคาพระราชวัง ทอดพระเนตรจากหลังคาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งอาบน้ำอยู่ หญิงคนนั้นสวยงามน่าดูมากดาวิดทรงส่งคนไปไต่ถามเรื่องผู้หญิงคนนั้น และเขาทูลว่า หญิงนี้คือบัทเชบาบุตรีของเอลีอัม ภรรยาของอุริยาคนฮิตไทไม่ใช่หรือพะยาค่ะ ดาวิดก็ทรงส่ง พวกผู้สื่อสารไปและเขาก็นำนางมา นาง มาเฝ้าพระองค์แล้วพระองค์ทรงหลับนอนกับนาง พอดี ขออภัยครับ พอดีนางได้ชำระตัวจากมลทินของนางแล้ว แล้วนางก็กลับไปบ้านของนาง ผู้หญิงนั้นก็ตั้งครรภ์นางจึงส่งคนไปทูลดาวิดให้ทราบให้ทรงทราบว่าหม่อมฉันตั้งครรภ์แล้ว ดาวิดทรงส่งคนไปหาโยอาบ บอกว่า จงส่งอุริยาคนฮิตไทมาให้เรา โยอาบก็ส่งก็ส่งอุริยามาให้ดาวิดเมื่ออุริยามาเฝ้าพระองค์ดาวิดรับสั่งถามว่าถามว่าโยอาบเป็นอย่างไรบ้าง พวกทหารเป็นอย่างไร การสงครามเป็นอย่างไร แล้วดาวิดรับสั่งกับอุริยาว่า จงลงไปบ้านของเจ้าและล้างเท้าของเจ้าเสีย อุริยาก็ออกไป จากพระราชวังและมีคนนำของประทานจากพระราชวังตามหลังเขาไปด้วยแต่อุริยานอนที่ประตูพระราชวังพร้อมกับมหาดเล็กทั้งหมดของเจ้านายของเขาและไม่ได้ลงไปที่บ้านของเขา เมื่อพวกเขาทูลดาวิดให้ทรงทราบว่าอุริยาไม่ได้ลงไปที่บ้านของเขาพะยาค่ะดาวิดรับสั่งแก่อุริยาว่าเจ้าเดินทางมา ไม่ใช่หรือ ทำไมไม่ลงไปบ้านของเจ้าอุริยาทูลตอบ ดาวิดว่าหีบพันธสัญญาและอิสราเอลกับ กับยูดาห์อาศัยในเพิงโยอาบเจ้านายของข้าพระบาทกับบรรดาข้าราชการของเจ้านายของข้าพระบาท ตั้งค่ายอยู่ที่พื้นทุ่งส่วนข้าพระบาทเองจะไปบ้านไปกินไปดื่มและนอนกับภรรยาของข้าพระบาทหรือพะยาค่ะฝ่าพระบาท ทรงพระชนอยู่แน่ ทรงพระชนอยู่และชีวิตของฝ่าพระบาททรงมีอยู่แน่ฉันใดข้าพระบาทจะไม่ทำ อย่างนี้เลย แล้วดาวิดก็รับสั่งแก่อุริยาว่า วันนี้ก็ค้างเสียที่นี่เถิดพรุ่งนี้เราจะส่งเจ้าไปอุริยาก็ค้างอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มในวันนั้นแล้ว และวันต่อมาดาวิดทรงเรียกเขามาเขาก็มารับประทานและดื่มเฉพาะพระพักตร์ และพระองค์ทรงทำให้เขามึนเมาในตอนเย็นเขาก็ออกไปนอนกับพวกข้าราชการของ เจ้านายของเขาแต่ไม่ได้ลงไปบ้านของเขาพอรุ่งเช้าดาวิดทรงเขียน ถึงโยอาบและส่ง ไปให้กับ ไปกับมืออุริยาดาวิดทรงเขียนจดหมายนั้นว่าจงตั้งอุริยาให้อยู่ กองหน้า ของการรบที่ดุเดือดที่สุดแล้วให้พวก เจ้าถอยไปจาก เขาเพื่อให้เขาถูกฆ่าตาย เมื่อโยอาบกำลังเฝ้า ล้อมเมืองอยู่ ท่านจึงกำหนดให้อุริยาไปที่ที่ท่านทราบว่ามีทหารเข้มแข็งที่นั่น คนของเมืองนั้นก็ออกมาสู้รบกับโยอาบมีทหารบางคนคือทหารของดาวิดล้มตายอุริยาคนฮิตไทก็ตายด้วยโยอาบจึงส่งคนไปทูลเรื่องการรบทั้งสิ้นให้ดาวิดทรงทราบท่านกำชับ ผู้สื่อสารนั้นว่าเมื่อเจ้าทูลเรื่องราวการรับการรบทั้งสิ้นต่อพระราชาเสร็จแล้วถ้าพระราชากริ้วขึ้นมาและตรัสถามเจ้าว่าทำไมเจ้าจึงเข้ารบใกล้เมืองนั้นพวกเจ้าไม่รู้หรือว่าเขาจะยิงจากกำแพงใครฆ่าอาบีเมเลกบุตรเยรุเบเซต ไม่ใช่ผู้หญิงคนหนึ่งเอาหินโม่ ท่อนบน ทุ่ม เขาจากกำแพงเมืองจนเขาตายที่เมืองเทเบสหรือทำไมพวกเจ้าจึงเข้าไปใกล้กำแพงให้เจ้า กราบทูล ว่าอุริยาคนฮิตไทผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทก็ตายด้วย ผู้สื่อสารก็ไปเขามาทูลดาวิดให้ทราบ ให้ทรงทราบทุกอย่างตามที่โยอาบส่งเขามาผู้สื่อสาร นั้นกราบทูลดาวิดว่าคนเหล่านั้นมีกำลังเหนือเราและออกมาสู้กับเราที่กลางทุ่งแต่ไล่ล่า แต่เราไล่ล่า พวกเขาไปถึงทางเข้าประตูเมืองแล้วทหาร ธนูก็ยิงทหารของฝ่าพระบาท จากกำแพง ทหารของ พระราชาบางคนก็สิ้นชีวิตและอุริยาคนฮิตไททหารของฝ่าพระบาทก็สิ้นชีวิตด้วยดาวิดก็รับสั่ง ผู้สื่อสารนั้นว่าจงหนุนใจโยอาบและจงบอกท่านดังนี้ว่าอย่าให้เรื่องนี้ทำให้ท่านทุกข์ใจเพราะดาบย่อมสังหาร ไม่ว่าคนนั้น หรือคนนี้จงสู้รบให้เข้มแข็งขึ้นและทำลายเมืองนั้นเสียให้ได้ เมื่อภรรยาของอุริยาทราบว่าอุริยาสามีของนางสิ้นชีวิตแล้วนางก็คร่ำครวญถึงสามีของนางเมื่อการไว้ทุกข์ผ่านไปแล้ว ดาวิดก็ส่ง คนไปให้รับนางมาที่พระราชวังและนางก็ได้เป็นมเหสีองค์หนึ่งของพระของพระองค์ประสูติโอรสองค์หนึ่งให้พระองค์แต่สิ่งซึ่งดาวิดทรงทำนั้นชั่วร้ายในสายพระเนตร พระยาเวห์ นะครับนี่คือ บาปที่ ซาตานใช้ล่อลวงผู้คนมามากมายแล้วก็มันก็ยังใช้ได้ผลอยู่ ดังนั้นเราจะต้องระมัดระวังที่สุดนะครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ดาวิดเองอยู่ใน จุดสูงสุดของ ของชีวิต นั่นคือการประสบความสำเร็จใน การเป็นกษัตริย์ปกครองเหนือชนชาติอิสราเอลทั้งประเทศ แล้วก็ในเวลาที่มีความสำเร็จเนี่ย คนเขามักจะไม่ระมัดระวังในการใช้ชีวิตแล้วก็พลั้งเผลอแล้วก็เรื่องหนึ่งที่ คนที่ อยู่ในจุดสูงสุดของชีวิต ถูกโจมตีมากที่สุดก็คือเรื่องของทางเพศ นะครับ ในขณะที่ ผู้คนทหารแล้วก็กษัตริย์ต่างๆคือเหมือนกับเป็นฤดูกาลในการออกรบออกศึกนะเสร็จจากการงานอาชีพหรือมีช่วงเวลาที่มันก็พยายามที่จะเอาเขาเรียกว่าไปโจมตีหรือไป ล่าเมืองขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ หา ครอบครองอาณาเขตอะไรประมาณนั้นนะแต่ในช่วงเวลานั้นเนี่ยดาวิดไม่ได้ออกไปส่งทหารของตัวเองเนี่ยออกไป ในขณะที่ส่งทหารตัวเองออกไป ตัวเองก็อยู่อย่างสบายนะครับแล้วทีนี้ก็มีการล่อลวง เกิดขึ้น นะบันทึกความล้มลงฝ่ายวิญญาณของอย่างรุนแรงของดาวิดเนี่ย และการพิพากษาของพระเจ้าที่ตามมาเหนือชีวิต ตลอดที่เหลืออยู่นะครับ เรื่องของบาปของดาวิดและก็โศกนาฏกรรมที่ตามมาในชีวิตของ ชีวิตส่วนตัวและชีวิตครอบครัวของดาวิดเป็นตัวอย่างแล้วก็คำเตือนอย่างหนึ่งนะสำหรับผู้ที่เชื่อในพันธสัญญาใหม่ไม่ใช่สำหรับชนชาติอิสราเอลเท่านั้นเกี่ยวกับเรื่องราวในทำนองเดียวกันใน สมัยอพยพนะพระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสเน้น ผ่าน อัครทูตเปาโลว่าเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นกับพวกเขาเพื่อเป็นตัวอย่างแล้วก็ได้เขียนไว้เพื่อเตือนสติเราผู้ซึ่ง อยู่ในวาระสุดท้าย ในการประพฤติในการดำเนินชีวิตในทุกๆด้าน เราจะต้องระมัดระวังมากที่สุด ประสบการณ์ของดาวิดแสดงให้เห็นว่าคนหนึ่งสามารถที่จะล้มลงอย่างรุนแรงได้ เมื่อเขาหันไปจากพระเจ้า เขามั่นใจในตัวเองเขามีอำนาจเขามีตำแหน่ง และแสดงให้เห็นว่า เมื่อเมื่อเขาออก หันหลังไปให้กับพระเจ้า และ หันหลังให้กับการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะ เมื่อไหร่ก็ตามเรา หันหลังไม่ได้ แสวงหาแผ่นดินและความชอบธรรมของพระองค์นั่นแหละคืออันตรายที่เกิดขึ้นแม้ว่าดาวิดจะกลับใจจากบาปและ รับการอภัยจากพระเจ้าพระเจ้าก็ไม่ได้ ลบล้างผลสืบเนื่องที่ตามมาในทำนองเดียวกันผู้เชื่อคนหนึ่งอาจจะทำบาปรุนแรงร้ายแรงจากจากนั้น เขาสำนึกเสียใจ แต่ว่าผลพวงที่ตามมาก็ยัง มีผลอยู่นะครับ พระเจ้าไม่ยกโทษหรือยกเว้นบาปของดาวิดโดยแซง โดย แซงว่าเสแสร้งหรือพระเจ้าไม่ยกโทษดาวิดเพียงเพราะ มนุษย์คนหนึ่งทั้งนั้นหรือทำบาป บาปของดาวิดเนี่ยเป็นเพียงความอ่อนแอหรือความล้มล้มเหลว ของมนุษย์แค่นั้นเอง หรือว่าเขาเป็นกษัตริย์จึงสามารถใช้มาตรการ ใช้อำนาจใช้ ตำแหน่งของตัวเองเนี่ยทำในสิ่งที่ช้าๆนะครับ ซึ่ง พระเจ้าทรง ไม่ยกเว้นว่าใครจะอยู่ตำแหน่งอะไรนะครับ นะการตอบสนองที่ถูกต้องต่อบาปก็คือการกลับใจ ด้วยความจริงใจจริงๆนะครับการเข้าหาพระเจ้า เพื่อรับการอภัย เพื่อรับพระเมตตาของพระองค์ขอพระองค์ทรงโปรดที่จะ เมตตายกโทษให้อภัย นะ ในพระธรรมของพระเจ้าเราได้เห็นว่าเมื่อดาวิด ล้มลงในบาปความบาปก็เข้าครอบครองจิตใจของดาวิด เมื่อ บาปหนึ่งเกิดขึ้น ก็มีบาปอีกบาปหนึ่งตามมา ดาวิดก็วางแผนที่จะ จัดการกับอูริยาด้วยการส่งไป แนวรบแนวศึกที่รุนแรงที่สุดเข้มข้นที่สุดแล้วก็ในที่สุดก็ อูริยาก็ ถูกฆ่าตายในสนามรบ ดาวิดก็เอาภรรยาของอูริยาเนี่ยมาเป็นมเหสีของตัวเอง เป็นแผนการที่ เมื่อไม่กลับใจเมื่อไม่สำนึก บาป ที่ต่อต่อมาก็ก็เกิดขึ้นนั่นคือ การฆาตกรรม แทนที่จะสารภาพบาปของเขาดาวิดตัดสินใจที่จะฆ่าอุริยาทิ้งนะครับ และก็แย่งเอาภรรยาของเขามา ถ้อยคำที่ทูตยอนใช้ นะกับคาอิน ก็ ก็เป็นเหมือนกันก็คือเป็นฆาตกรรมที่ เป็นบัญญัติที่พระเจ้าทรงห้ามไว้เลยนะ บาปหนึ่งเกิดขึ้นก็มีอีกบาปหนึ่งตามมาจนถึงการฆาตกรรม ในพระธรรมของพระเจ้าเนี่ยทำให้เราได้เห็นว่าดาวิดเมื่อล้มลงในบาปแล้วเขาก็ละเมิดแล้วก็ทำผิดต่อพระบัญญัติของพระเจ้า ข้อที่หก เจ็ด แปด เก้าแล้วก็สิบ บาปของเขาร้ายแรงมาก บาปล่วงประเวณี พยานเท็จหรือ วางแผนร้ายฆาตกรรม นะโลภเอาภรรยาของเพื่อนบ้าน นี่คือสิ่งที่ทำให้เราได้ มีข้อคิดว่าเราจะต้องระมัดระวังในการใช้ชีวิตไม่ว่าเราอยู่จุดไหนของชีวิตความสำเร็จของเราแต่ระดับ เราจะต้องระมัดระวัง ดาวิดปล่อยให้ตัวเองเนี่ยถลำลึกลงไปในความบาป ในเรื่องของนางบัตเชบาดาวิดละทิ้งเป้าหมายของตน นั่นคือการไปออกรบออกศึก โดยปกติดาวิดก็จะเป็น แม่ทัพหรือนำหน้าคนแต่ในครั้งนี้เขา ทิ้งเป้าหมายของตัวเองอยู่กับบ้าน ดาวิดจดจ่ออยู่ที่ความปรารถนาของตัวเองความต้องการของตัวเอง สิ่งที่ เราสิ่งที่มีตำแหน่งมี ความสำเร็จแล้วจะเอาแบบไหนก็ได้เขาก็ใช้จุดนี้เพื่อที่จะตอบสนองต่อ ความปรารถนาของตัวเอง เมื่อเกิดการทดลองเขาเข้าไปสำรวจแทนที่เขาจะหลีกหนี พี่น้องครับ การล่อลวงเราจะเข้าไปเช็คดูว่าเอ๊ะมันเป็นแบบไหนยังไงลองดูซิมัน จริงหรือมัน จะล่อลวงได้หรือ นะ แทนที่จะหันหลังหนีแทนที่เมื่อเห็นผู้หญิงอาบน้ำน่าจะแทนที่จะหันกลับแต่เข้าไปถลำลึกลงไป ทำให้ เห็นถึง ความจงใจนะครับดาวิดจงใจที่จะทำบาปเลยในครั้งนี้นะครับ อีกประการหนึ่งที่เราเห็นก็คือเขาพยายามที่จะปกปิดความบาปโดย หลอกลวงคนอื่น วางแผน มีแผนร้าย ล่อลวง แล้วก็ทำให้ เอ่อ เขาพยายามที่จะให้อุริยากลับมาแล้วก็ กินดื่มแล้วก็กลับไปนอนกับภรรยาของตัวเองแต่ในสถานการณ์ในเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย พระเจ้าทรงรู้ทั้งหมดเลยว่าดาวิดกำลังคิดแผนร้ายคิดวาง กลอุบายต่างๆเพื่อที่จะล่อลวงให้อุริยาเนี่ยกลับไปหลับนอนเพื่อที่ เด็กในครรภ์เนี่ยจะได้ จะได้รู้ว่าในช่วงเวลาที่ตั้งครรภ์เนี่ยอุริยากลับมาที่บ้านแต่ พระเจ้าก็ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างแต่อุริยาไม่ได้กลับไปที่บ้าน เราครับนี่คือสิ่งที่เราเห็นว่าดาวิด จงใจทำบาปแล้วก็พยายามที่จะปกปิดด้วยการ ล่อลวงหลอกลวงคนอื่น ในสุดการในที่สุดความบาปของดาวิดก็ถูกเปิดเผย และเขาก็ ถูกลงโทษนะใน พระธรรมบทต่อไปเราจะอ่านนะครับในวันพรุ่งนี้ บาปของดาวิดส่งผลไปไกลแล้วก็กระทบถึงคนอื่นอีกมากมายนะครับดาวิดสามารถที่จะเลือกจุดแล้วก็หันหลังให้กับความชั่ว ตอนไหนก็ได้ แต่เมื่อความบาปเริ่มขึ้นแล้วการหยุดเรื่องนี้ ยากมาก นะก็ มีทางเดียวก็คือ ในพันธสัญญาใหม่พระเยซูมาเพื่อที่จะช่วยเรา ให้ ดำเนินชีวิตอย่างระมัดระวังแล้วก็ที่จะไม่ ถูกการล่อลวงโดยการ พึ่งพระองค์ในทุกๆวันที่พระองค์จะปกป้องคุ้มครองดูแลนะครับ การปีนขึ้นจากหลุมของความบาป เป็นอะไรที่ยากมากฉะนั้นเราจะต้องระมัดระวังนะง่ายกว่าตอนที่คุณตกลงไปอยู่แล้ว นั่นก็คือ การ ที่จะไม่ยอมให้ตัวเองเนี่ยตกลงไปอยู่ในหลุมของความบาป พระธรรมของพระเจ้าทำให้เราได้เห็นว่า เมื่อดาวิดมองจาก ดาดฟ้าราชวังเขาเห็นผู้หญิงกำลังอาบน้ำเนี่ยนะ และเขาก็ถูกครอบงำด้วยตัณหาเลยนะดาวิด คนจะลงจากดาดฟ้า เมื่ออยู่ในที่สูงแล้ว มันก็มองอะไรเห็นสารพัดเลยนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เป็นการล่อลวงก็คือเรื่องของทางเพศ แทนที่เขาจะ หลบลงมาแล้วก็หนีลงมา แต่เขาไม่ได้ทำ นะครับเราต้องอธิษฐานต่อพระเจ้าขอพระเจ้าปกป้องเราเนี่ยเราไม่ว่าเราจะอยู่ในตำแหน่งที่สูงหรือในระดับไหนก็ตามการพึ่งพระเจ้าการเข้าหาพระเจ้าเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำทุกๆวันเพื่อที่จะ ไม่พลั้งเผลอ ในพระธรรมตอนนี้เนี่ยผมก็คิดถึง จุดที่ น่ากลัวและต้องระมัดระมัดระวังมากที่สุดก็คือจุดสูงสุด ก็คือความสำเร็จ ในพระธรรมตอนนี้เราเห็นว่ากษัตริย์ดาวิดก็อยู่ในจุดที่สูงสุดของ การ ปกครองประเทศ แล้วก็เป็นจุดที่เราจะต้องระมัดระวังมากที่สุดเพราะว่าเมื่อ อยู่จุดที่สูงที่สุดของ เอ่อชีวิตเนี่ย มักจะทำอะไรก็ทำได้ มั่นใจในตัวเอง มั่นใจในความสามารถมั่นใจและผู้คนก็ยอมรับผู้คนก็ไม่กล้าที่จะ ต่อต้านไม่ไม่กล้าที่จะปฏิเสธ อันนี้คือจุดที่น่ากลัวนะครับ สวัสดีค่ะคุณคุณพันธ์ทองโคตรสวัสดีครับ พี่น้องครับ นี่คือพระธรรมของพระเจ้าที่ เราจะต้องเอามาคิดนะมาถึงข้อคิดคำถามจากพระธรรมของพระเจ้าในเช้าวันนี้ คุณได้เรียนรู้บทเรียนอะไรจากพระธรรมตอนนี้ ใน ชีวิตของ ดาวิดที่ล้มลงในบาป เราได้เรียนรู้อะไรบ้าง ผมเชื่อว่า พระธรรมตอนนี้เป็นพระธรรมที่ทำให้เราได้เห็นถึงการ ระมัดระวังในเรื่องของทางเพศ มากที่สุดแล้วก็ในเวลานี้พี่น้องครับเป็นยุคสมัยที่ ไม่เหมือนสมัยของกษัตริย์ดาวิดนะครับ เพราะว่ากษัตริย์ดาวิด ขึ้นไป ขึ้นไปบนดาดฟ้าพระราชวังถึงจะ เห็นหรืออะไร ที่ เป็นการล่อลวงแต่ในเวลานี้เนี่ย ในอินเทอร์เน็ตในสื่อนะในมือถือเราอยู่ที่ไหนสื่อเหล่านี้มันก็เข้ามาได้ตลอดเวลานะ ผมเชื่อว่าการระมัดระวังที่จะไปเข้าไปดูคลิปดูสื่อเนี่ยเป็นเป็นเรื่องที่ น่าจะเป็นบทเรียนสำหรับทุกๆคน เพราะว่า เป็นยุคที่มีการล่อลวงมากที่สุด ล่อลวงเยอะมากนะครับในสื่อในคลิปอะไรต่างๆ แล้วก็นอกจากบทเรียนในเรื่องของ การล่อลวงทางเพศแล้ว มันมีบทเรียนในเรื่องของ ชื่อเสียงอำนาจกิตติยศ เพราะว่าผู้คนก็จะผิดพลาดล้มลงได้เมื่อ คิดว่าตัวเองทำอะไรก็ได้ตัวเอง เอาแบบไหนก็ได้นะครับแล้วก็คนที่ล้มลงในบาป ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นคนที่ มีอำนาจหรือคนที่มีตำแหน่งสูงคนที่ทำผิดทำบาป เยอะๆมากๆเนี่ยล้วนแล้วแต่คนมีอำนาจทั้งนั้นเลยนะครับ และบทเรียนอีกบทเรียนหนึ่งก็คือ ในขณะที่ผู้คนยังล้มลุกคลุกคลานเนี่ยเขาระมัดระวังในชีวิตมากเพื่อที่จะไม่ล้มลงซ้ำซากวนเวียนอยู่กับความล้มเหลวเขาพยายามที่จะระมัดระวังแล้วก็ก้าวต่อไปแต่ในขณะที่ประสบความสำเร็จคนจะขาดความระมัดระวังเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตาม นะครับไม่เพียงแต่เรื่องของ การล่อลวงทางเพศนะครับแต่การล่อลวงทางอื่นๆนะก็เราจะต้องระมัดระวังด้วยเช่นเดียวกันในขณะที่ประสบความสำเร็จดังนั้นจุดที่ คนประสบความสำเร็จเป็นจุดที่อันตรายแล้วก็น่ากลัวแล้วก็มีความเสี่ยงมากที่สุดของชีวิตจุดหนึ่งนะครับคุณจะระวังไม่เปิดช่องให้กับการล่อลวงของมารตลอดไปได้อย่างไรนะครับเมื่อเรารู้ว่านี่คือช่องทางหรือโอกาสที่ซาตานวิญญาณชั่วจะ เข้ามาโจมตีเรา เราจะระวังไม่เปิดช่องให้กับมารมาล่อลวงตลอดชีวิตของเราได้อย่างไรนะครับหลายคนเนี่ยที่เห็นเป็นแบบอย่างก็คือ การออกไป กับคนเพศตรงข้าม ที่ไม่ใช่คู่สมรสของตัวเอง การเปิดโอกาสให้กับตัวเอง ในการที่จะเข้าไปสู่พื้นที่ล่อลวงทั้งหลาย นะพื้นที่อโคจรทั้งหลายนี่คือสิ่งที่เราจะต้องพึงระวังตลอด และเราจะต้องพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์พึ่งพระเยซูคริสต์อยู่ตลอดเวลาที่จะปกป้อง ในเรื่องนี้นะครับผู้รับใช้พระเจ้าหลายๆคนที่เป็นแบบอย่างที่ดีก็คือเขาจะไม่ ไป ออ อยู่กับเพศตรงข้ามโดยลำพัง ไม่ว่าจะ เป็นเป็นช่วงเวลาไหนก็ตาม นะครับก็จะ พยายามที่จะไม่ ไปไปคลุกคลีหรือไปใช้เวลากับคนที่ไม่ใช่เป็นคู่ สมรสของตัวเองนี่คือสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวัง แล้วก็ถือเป็นคือเราไม่สามารถที่จะ ไม่ไม่สามารถที่จะ ปล่อยให้เรื่องเหล่านี้นะเป็นโอกาสหรือช่องทางที่ซาตานจะเข้าโจมตีเราได้เลย เราเรา ประมาทไม่ได้ ประมาทไม่ได้เลยนะครับเพราะว่า เราเชื่อเชื่อมั่นในผู้เชื่อหรือคนรอบข้างหรือเพศตรงข้าม แต่เราไม่สามารถที่จะไปเชื่อวางใจซาตานวิญญาณชั่วที่มันใช้เรื่องเพศเรื่องของ เอ่อการล่อลวง เหล่านี้ได้เลยนะครับต้องระวังนะป้องกันไว้ก่อนดีกว่าป้องกันไว้ก่อนเพราะว่า มันใช้ใจมันใช้ความปรารถนามันใช้ตัวตนของมนุษย์นี่แหละนะทำลายมนุษย์ฉะนั้นเราจะต้องพึ่งพระองค์ตลอดเวลาอธิษฐานทุกวันพึ่งพระองค์ทุกวันทุกการคิดทุกการตัดสินใจจะต้องระมัดระวังเลยคือเราไม่สามารถที่จะบอกใครว่าโอ้ฉันเป็นคนที่เข้มแข็งฉันเป็นคนที่มีความเชื่อมากฉันเป็นคนที่มีพระเยซูอยู่แต่ตัวเองพาตัวเองเข้าไปในพื้นที่อโคจรพื้นที่ที่มีการล่อลวงสูงพาตัวเองเข้าไปอยู่กับเพศตรงข้ามที่ไม่ได้เป็นคู่สมรสของตัวเองไปอยู่กับ สิ่งที่เป็นการล่อลวงอยู่พี่น้องครับ มันก็ตรงข้ามกับคำอธิษฐานที่พระเยซูคริสต์ สอนเราก็คือ อย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลองแต่เรานำตัวของเราเนี่ยไปสู่การทดลองเอง แล้วเราคิดว่าเราแน่เราเก่งพี่น้องครับไม่นานนะเราก็พลาดนะผู้คนก็พลาดเรื่องนี้เนี่ยเยอะมากนะครับ นะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ จะหนุนใจคนรอบข้างให้ระวังการล่อลวงทาง ทางเพศแล้วก็บาปต่อเนื่องได้อย่างไร เรา จะไปบอกคนนู้นคนนี้จะไป ให้คนนั้นคนนี้ระวังเรื่องเพศเรื่องของการล่อลวงเรื่องของบาป แบบนั้นแบบนี้พี่น้องครับเราไม่สามารถที่จะ ไปไปบอกคนอื่นหรือไปกำกับคนอื่นหรือไปแนะนำคนอื่นได้เลยนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเห็นว่าหลายๆครั้ง คนก็เผชิญกับปัญหาอุปสรรคเพราะว่าล้มลงในบาปล้มล้มลงในเรื่องของการล่อลวง เราจะไม่สามารถที่จะไปบอก เขาให้กลับใจหรืออะไรได้ สิ่งที่เราสามารถทำได้ ก็คือตัวเราเองจะต้องระมัดระวังตัวเราเองจะต้องดำเนินชีวิตอย่างสัตย์ซื่อแล้วก็บริสุทธิ์ในทางของพระเจ้า แล้วก็ขอพระองค์ปกป้องดูแล ชีวิตที่มีความสุขกับการ ใช้ชีวิตคู่ใช้ชีวิตครอบครัวเพราะว่าการล่อลวงของซาตานที่ใช้ทางเพศเนี่ย มันล่อลวงคนได้ทุกวัย ทุกวัยเลยนะ ทุก คือคนที่มีครอบครัวแล้ว มันก็ยังล่อลวงได้แต่หลายคนบอกว่าถ้ามีครอบครัวแล้วก็คงจะไม่ต้องมาเจอการล่อลวงในเรื่องเพศไม่จริงนะครับมันล่อลวงในดากษัตริย์ดาวิดมี ภรรยามีมเหสีหลายพระองค์แต่ก็ยังถูกล่อลวงได้นั่นคือความ ไม่พอ นะเกิดขึ้นฉะนั้นเราจะต้องระมัดระวัง ตัวของเราเองตลอดเวลาพึ่งพระองค์ตลอดเวลาเราจะไม่เปิดช่องนะครับให้กับใครเลยที่จะเข้ามานะครับ นะ ถ้าเรา ระมัดระวังชีวิตและชีวิตของเรา มี ความบริสุทธิ์มีความสัตย์ซื่อต่อคู่ชีวิตแล้วก็การครองรักครองเรือนที่ดี เราก็จะเป็นแบบอย่างให้กับคนรอบข้างให้กับคนอื่นเมื่อเราเป็นพยานพูดถึงเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ คนรอบข้างเขาจะหันมานะฟัง แล้วก็วันหนึ่งเมื่อเขาเปิดใจเขาก็จะได้พระเยซูคริสต์เข้ามาครอบครองแล้วก็นำพาชีวิตที่จะดำเนินชีวิตที่ระมัดระวังที่จะไม่ปล่อยให้ ซาตานวิญญาณชั่วหรือสิ่งหนึ่งสิ่งใดเข้ามาทำให้ตัวเองล้มลง แล้วก็เป็นบาปซ้อนบาปนะโกหกแล้วก็ฆาตกรรมเกิดขึ้นเพราะว่าถ้าบาปหนึ่ง ไม่ได้ มีการสารภาพมันจะมีบาปต่อๆมาอีกมากมายเลยนะครับ ให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันนะครับอะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตามนะครับ ก็แต่พระเยซูคริสต์เจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระธรรมของพระองค์ตอนนี้ที่ทำให้เราได้เห็นแบบอย่างการล้มลงในบาปซึ่งเราไม่ต้องการให้ชีวิตของเราต้องมาเจอกับการล้มลงเช่นนี้ขอพึ่งพระองค์ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์นำพาให้ก้าวเดินและที่จะระมัดระวังในการใช้ชีวิต ทุกระดับของชีวิตที่จะ ไม่ปล่อยให้สิ่งหนึ่งสิ่งใดเข้ามาครอบงำจนไปสู่การทำบาปพระองค์เจ้าค่ะ เราขอพึ่งพระองค์เท่านั้นอธิษฐานต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพวกเราทุกๆคนนะครับ หากว่าข้อคิดนี้เป็นประโยชน์เป็นพระพรก็แบ่งปันพระพรด้วยการแชร์ออกไป ขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ ให้คนมากมายได้เห็น ให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทาง ให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป